อุปมาแห่งการคำนวณความเป็นอนิจจัง ภิกษุทั้งหลาย สังขารทั้งหลายไม่เที่ยง อนิจจะ ภิกษุทั้งหลาย สังขารทั้งหลายไม่ยั่งยืน อทุวะ ภิกษุทั้งหลาย สังขารทั้งหลายเป็นสิ่งที่หวังอะไรไม่ได้ อนัสสาสิกะ ภิกษุทั้งหลาย เพียงเท่านี้ก็พอแล้วเพื่อจะเบื่อหน่ายในสังขารทั้งปวง พอแล้วเพื่อจะคลายกำหนัด พอแล้วเพื่อจะปล่อยวาง ภิกษุทั้งหลาย ขุนเขาสิเนรุโดยยาว แปดหมื่นสี่พัน โยชน์ โดยกว้าง แปดหมื่นสี่พัน โยชน์ หยั่งลงในมหาสมุทร แปดหมื่นสี่พัน โยชน์ สูงขึ้นจากผิวพื้นสมุทร แปดหมื่นสี่พัน โยชน์ ภิกษุทั้งหลาย มีสมัยซึ่งล่วงไปหลายปี หลายร้อยปี หลายพันปี หลายแสนปี ที่ฝนไม่ตกเลย เมื่อฝนไม่ตก ตลอดเวลาเท่านี้ ป่าใหญ่ๆ อันประกอบด้วยพืชคาม ภูตคาม ไม้ หยูกยา และหญ้าทั้งหลาย ย่อมเฉา ย่อมเหี่ยวแห้ง มีอยู่ไม่ได้ นี้ฉันใด ภิกษุทั้งหลาย สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงฉันนั้น สังขารทั้งหลายไม่ยั่งยืนฉันนั้น สังขารทั้งหลายเป็นสิ่งที่หวังอะไรไม่ได้ฉันนั้น ภิกษุทั้งหลาย เพียงเท่านี้ก็พอแล้วเพื่อจะเบื่อหน่ายในสังขารทั้งปวง พอแล้วเพื่อจะคลายกำหนัด พอแล้วเพื่อจะปล่อยวาง ภิกษุทั้งหลาย มีสมัยซึ่งในกาลบางครั้งบางคราว โดยกาลล่วงไปแห่งกาลนานไกล อาทิตย์ดวงที่สองย่อมปรากฏ เมื่อดวงอาทิตย์ดวงที่สองปรากฏ แม่น้ำน้อย หนอง บึง ทั้งหมดก็งวดแห้งไป ไม่มีอยู่ นี้ฉันใด ภิกษุทั้งหลาย สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงฉันนั้น สังขารทั้งหลายไม่ยั่งยืนฉันนั้น สังขารทั้งหลายเป็นสิ่งหวังอะไรไม่ได้ฉันนั้น ภิกษุทั้งหลาย เพียงเท่านี้ก็พอแล้วเพื่อจะเบื่อหน่ายในสังขารทั้งปวง พอแล้วเพื่อจะคลายกำหนัด พอแล้วเพื่อจะปล่อยวาง ภิกษุทั้งหลาย มีสมัยซึ่งในกาลบางครั้งบางคราว โดยกาลล่วงไปแห่งกาลนานไกล อาทิตย์ดวงที่สามย่อมปรากฏ เมื่อดวงอาทิตย์ดวงที่สามปรากฏ แม่น้ำสายใหญ่ๆเช่น แม่น้ำคงคา ยมุนา อจิรวดี สรภู มหี ทั้งหมดก็งวดแห้งไปไม่มีอยู่ นี้ฉันใด ภิกษุทั้งหลาย สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงฉันนั้น สังขารทั้งหลายไม่ยั่งยืนฉันนั้น สังขารทั้งหลายเป็นสิ่งหวังอะไรไม่ได้ฉันนั้น ภิกษุทั้งหลาย เพียงเท่านี้ก็พอแล้วเพื่อจะเบื่อหน่ายในสังขารทั้งปวง พอแล้วเพื่อจะคลายกำหนัด พอแล้วเพื่อจะปล่อยวาง ภิกษุทั้งหลาย มีสมัยซึ่งในกาลบางครั้งบางคราว โดยการล่วงไปแห่งกาลนานไกล อาทิตย์ดวงที่สี่ย่อมปรากฏ เมื่อดวงอาทิตย์ดวงที่สี่ปรากฏ มหาสะทั้งหลาย อันเป็นที่เกิดแห่งแม่น้ำใหญ่ๆเช่น แม่น้ำคงคา ยมุนา อจิรวดี สรภู มหี มหาสะเหล่านั้นทั้งหมดก็งวดแห้งไปไม่มีอยู่ นี้ฉันใด ภิกษุทั้งหลาย สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงฉันนั้น สังขารทั้งหลายไม่ยั่งยืนฉันนั้น สังขารทั้งหลายเป็นสิ่งหวังอะไรไม่ได้ฉันนั้น ภิกษุทั้งหลาย เพียงเท่านี้ก็พอแล้วเพื่อจะเบื่อหน่ายในสังขารทั้งปวง พอแล้วเพื่อจะคลายกำหนัด พอแล้วเพื่อจะปล่อยวาง ภิกษุทั้งหลาย มีสมัยซึ่งในกาลบางครั้งบางคราว โดยการล่วงไปแห่งกาลนานไกล อาทิตย์ดวงที่ห้าย่อมปรากฏ เมื่อดวงอาทิตย์ดวงที่ห้าปรากฏ น้ำในมหาสมุทรอันลึกร้อยโยชน์ก็งวดลง น้ำในมหาสมุทรอันลึกสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดร้อยโยชน์ก็งวดลง เหลืออยู่เพียงเจ็ดชั่วต้นตาลก็มี เหลืออยู่เพียงหก ห้า สี่ สาม สอง กระทั่งหนึ่งชั่วต้นตาลก็มี งวดลงเหลืออยู่เพียงเจ็ดชั่วบุรุษก็มี เหลืออยู่เพียง หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง กระทั่งครึ่งชั่วบุรุษก็มี งวดลงเหลืออยู่เพียงแค่สะเอว เพียงแค่เข่า เพียงแค่ข้อเท้า กระทั่งเหลืออยู่ลึกเท่าน้ำในรอยเท้าโคในที่นั้นๆ เช่นเดียวกับน้ำในรอยเท้าโคเมื่อฝนเม็ดใหญ่เริ่มตกในฤดูสารทลงมาในที่นั้นๆ ภิกษุทั้งหลาย เพราะการปรากฏแห่งอาทิตย์ดวงที่ห้า น้ำในมหาสมุทรไม่มีอยู่ แม้สักว่าองคุลีเดียว นี้ฉันใด ภิกษุทั้งหลาย สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงฉันนั้น สังขารทั้งหลายไม่ยั่งยืนฉันนั้น สังขารทั้งหลายเป็นสิ่งหวังอะไรไม่ได้ฉันนั้น ภิกษุทั้งหลาย เพียงเท่านี้ก็พอแล้วเพื่อจะเบื่อหน่ายในสังขารทั้งปวง พอแล้วเพื่อจะคลายกำหนัด พอแล้วเพื่อจะปล่อยวาง ภิกษุทั้งหลาย มีสมัยซึ่งในกาลบางครั้งบางคราว โดยการล่วงไปแห่งกาลนานไกล อาทิตย์ดวงที่หกย่อมปรากฏ เพราะความปรากฏแห่งอาทิตย์ดวงที่หก มหาปฐพีนี้และขุนเขาสิเนรุก็มีควันขึ้น ยิ่งขึ้นและยิ่งขึ้น เปรียบเหมือนเตาเผาหม้อ อันนายช่างหม้อสุมไฟแล้ว ย่อมมีควันขึ้นขโมง ยิ่งขึ้นและยิ่งขึ้น ฉะนั้น นี้ฉันใด ภิกษุทั้งหลาย สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงฉันนั้น สังขารทั้งหลายไม่ยั่งยืนฉันนั้น สังขารทั้งหลายเป็นสิ่งหวังอะไรไม่ได้ฉันนั้น ภิกษุทั้งหลาย เพียงเท่านี้ก็พอแล้วเพื่อจะเบื่อหน่ายในสังขารทั้งปวง พอแล้วเพื่อจะคลายกำหนัด พอแล้วเพื่อจะปล่อยวาง ภิกษุทั้งหลาย มีสมัยซึ่งในกาลบางครั้งบางคราว โดยการล่วงไปแห่งกาลนานไกล อาทิตย์ดวงที่เจ็ดย่อมปรากฏ เพราะความปรากฏแห่งอาทิตย์ดวงที่เจ็ด มหาปฐพีนี้และขุนเขาสิเนรุ ย่อมมีไฟลุกโพลงโพลง มีเปลวเป็นอันเดียวกัน เมื่อมหาปฐพีนี้และขุนเขาสิเนรุ อันไฟเผาอยู่ ไม่อยู่อย่างนี้ เปลวไฟถูกลมซัดขึ้นไปจนถึงพรหมโลก ภิกษุทั้งหลาย เมื่อขุนเขาสิเนรุถูกไฟเผาอยู่ ไม่อยู่ วินาศอยู่ อันกองไฟท่วมทับแล้ว ยอดทั้งหลายอันสูงร้อยโยชน์บ้าง สอง สาม สี่ ห้าร้อยโยชน์บ้าง ก็พังทำลายไป ภิกษุทั้งหลาย เมื่อมหาปฐพีนี้และขุนเขาสิเนรุ อันไฟเผาอยู่ ไม่อยู่ ขี้เถ้าและเขม่าย่อมไม่ปรากฏ เหมือนเมื่อเนยใส หรือน้ำมันถูกเผา ขี้เถ้าและเขม่าย่อมไม่ปรากฏ ฉะนั้น นี้ฉันใด ภิกษุทั้งหลาย สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงฉันนั้น สังขารทั้งหลายไม่ยั่งยืนฉันนั้น สังขารทั้งหลายเป็นสิ่งหวังอะไรไม่ได้ฉันนั้น ภิกษุทั้งหลาย เพียงเท่านี้ก็พอแล้วเพื่อจะเบื่อหน่ายในสังขารทั้งปวง พอแล้วเพื่อจะคลายกำหนัด พอแล้วเพื่อจะปล่อยวาง ภิกษุทั้งหลาย ในข้อความนั้น ใครจะคิด ใครจะเชื่อ ว่าปฐพีนี้และขุนเขาสิเนรุ จักลุกไหม้ จักวินาศ จักสูญสิ้นไปได้ นอกเสียจากพวกมีบทอันเห็นแล้ว